มันเป็นอาการไม่ใช่อันธพาลไม่ได้สันดานไม่ได้รำคาญไม่ได้ลุกลามไม่ได้พบพานไม่ได้เจอนานไม่ใช่องค์การหรือว่ากรมทบวงกระทรวงทะลวงดูดวงทักวงในไหนหรือว่าแก่ลูกเด็กเล็กแดงผิวมันผิวแห้งก็ฟังกันได้ตบตีพ่อแม่กลายเป็นเปรตใครชอบฟังอาตมาเทศขอให้ยกมือขึ้น
นมัสการครับหลวงลุง เออคือว่าวันนี้นะครับพวกผมจะ มาบอกว่า
พอพอ โยมส่งก็รอแล้ว เต็มเต็ม เกิดเป็นประชาชนคนไทยมีอะไรอะไรก็ถามพระถามพระ เดือดร้อนขึ้นมาก็ถามเจ้าถามเจ้า อาตมาเจอแล้วนี่แหละรถพระธรรมรู้พิเทรู้พิเท ปู่หลวงตาหลวงพ่อหลวงพี่อาตมาไม่รู้
กูขอความช่วยเหลือมึงหน่อยได้ไหม เวลาที่กูอยู่กับผัวกูอะแล้ว กูเกิดมันขึ้นมากูต้องพูดว่าไงวะ มันจะแปลว่า potato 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 potato
สักทีอยากจะมีกิจการขายดี
นี่ให้พระไว้ผมยาว ให้พระเป็นแอคคาราบาวไง
แล้วทำไมโกนแล้วไม่ใส่ตุ้มหูอ่ะ
อ้าวพระแล้วเว้ยไม่ใช่หนมชิชา
เอ้ยไม่ใช่หนมชิชาไอ้หนมไม่ใช่พระมันโกนหัวทำไม
ให้มันตลกไง
ไอ้นี่พระโกนหัวกูก็ยืนขำมาสิ
นมัสการครับหลวงพ่อ
เจริญพร
คือผมออกรถมาใหม่ครับก็จะมารบกวนให้หลวงพ่อช่วยเจิมหน่อย
เก็บไว้สักอาทิตย์นึงก่อนแล้วค่อยล้างออกล่ะ
คนเรานี่งมงายจริงๆนะมัวแต่ไปเจิมรถ ผมจะอาบน้ำแค่หัวไหล่ครับหลวงพ่อ
อาตมาไม่รู้เซ
ผมว่าเดี๋ยวไม่ต้องแวะแล้วปริมขนาดนี้
หลวงพี่นิมนต์ทางนี้ก่อนหลวงพี่เท่งสบายดีไหม
หลวงพี่เท่งไปที่เบต
ไปที่เบต แล้วเรือหางยาวจะถึงไหมเนี่ย พี่หนู เอาผลไม้มาใส่บาตรหน่อย
มาพาน้ำหอมจ้ะพ่อ
อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ ไปลูก
อาตมาไม่รู้เซ อาตมาไม่รู้